ที่ห้างบิ๊กซีค่ะคุณผู้ชมในห้างทองออโรร่านะคะจังหวัดนนทบุรีคนร้ายค่ะบุกเดี่ยวจี้ชิงทองไปนะคะได้แหวนทองแหวนละวงละ1สลึงไปทั้งหมด11วงรวมมูลค่า
ครับ ครับ
90,000 บาทกล้องวงจรปิดของห้างจับภาพได้เดี๋ยวไปดูวินาทีที่คนร้ายก่อเหตุกันนะคะนี่ค่ะเข้ามาแล้วนะทำทีว่าเป็นลูกค้าแล้วชักอาวุธปืนออกมามาจี้พนักงานที่อยู่ในร้านนะคะ ให้เอาถาดของที่ใส่ทองออกมาแล้วก็เอาแหวนทองวงละ1สลึงเนี่ยให้คนร้าย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย11วง
คือ
รวมมูลค่าทองคำคือ 90,000 บาทก่อเหตุไม่ถึง1นาทีอะค่ะ
ครับ พนักงานก็ตกอกตกใจฮะคว้าแหวนได้ก็ส่งให้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในท้องที่รับผิดชอบของโรงพักรัตนาธิเบศรนะคะตำรวจจากโรงพักรัตนาธิเบศรพอหลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณชั้น2ของห้างบิ๊กซีค่ะติดกับบันไดเลื่อนทางขึ้นภายในร้านเนี่ยไปพบกับนางสาวอารยาทวีเงินอายุ 25 ปีเป็นพนักงานของร้านยืนรอให้การกับตำรวจนะคะเธอเล่าให้ฟังแบบนี้เธอบอกว่าสักประมาณ 9:30 น.เธอกับเพื่อนพนักงานอีก2คนกำลังประชุมกันอยู่ในร้านลักษณะของประตูหน้าร้านเนี่ยเปิดไว้เพียงครึ่งเดียวนะคะตอนนั้นคือยังไม่ได้เปิดร้านเต็มตัวนะคะแล้วก็มีคนร้ายเป็นชายอายุสักประมาณ 30-35 ปีค่ะเข้ามาใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดจี้บังคับให้ยกถาดบรรจุทองซึ่งอยู่ในตู้โชว์เนี่ยออกมาเธอก็เลยตอนนั้นรวบรวมสติค่อยๆหยิบแหวนทองวงละ1สลึงทยอยส่งให้กับคนร้ายทั้งหมด11วงเพื่อถ่วงเวลาคนร้ายพอคนร้ายได้แหวนแล้วนะคะก็หลบหนีไป คนร้ายเนี่ยก่อเหตุใช้เวลาไม่ถึง1นาทีค่ะรวมทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปสักประมาณ 90,000 บาทโดยคนร้ายหลบหนีไปทางบันไดเลื่อนขาขึ้นวิ่งย้อนลงไปที่ชั้นหนึ่งออกไปทางประตูลานจอดรถของห้างแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีแดงไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนของคนร้ายที่จอดอยู่นะคะหลบหนีไปทางถนนรัตนาธิเบศรฝั่งขาออกมุ่งหน้าสะพานพระนั่งเกล้าทีนี้ลักษณะพฤติการของคนร้ายน่าจะเตรียมการมาก่อนเพราะเรามีโอกาสไปพูดคุยกับพนักงานร้านขายเสื้อผ้าคุณจตุพรกลัดเจริญอายุ 42 ปีร้านขายเสื้อผ้าเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านทองเธอเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยคนร้ายที่ก่อเหตุ จี้ชิงทรัพย์ร้านทองเนี่ย ได้ทำทีเข้ามาสอบถามราคาเสื้อที่ร้านเธอก่อนแต่ลักษณะคือไม่ได้ตั้งใจมาซื้อหรอกค่ะเหมือนจะมาชวนคุยเพื่อรอเวลาเพื่อถ่วงเวลาแล้วรอเวลาให้ร้านทองเปิดจากนั้นคนร้ายก็เดินออกจากร้านของเธอไปแล้วอ้อมไปที่ร้านทองก่อนที่จะไปก่อเหตุอะค่ะ
แล้วก็เดินออกแล้วก็อ้อมไปข้างหลังหลังร้าน
แล้วตอนนั้นห้าง เหมือนร้านทองยังไม่เปิดเหมือนเขามารอเวลาใช่ไหม
เปิดครึ่งหนึ่ง
เปิดครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะร้านทองจะเปิดครึ่งหนึ่งแต่ว่ายังเรียงของไม่เสร็จกำลังเรียงของเพิ่งจะเปิดเพราะร้านทองก็เปิดพอๆพร้อมๆกัน
พูด เขาพูดสำเนียงแบบคนภาคไหนอ่ะ
กลางๆไม่เหน่อไม่อะไรใช่
คนภาคเสียงไม่เหน่อไม่อะไรใช่ไหม
ทีนี้ไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะคะตอนนี้ผู้การนนท์บอกว่าได้สั่งการให้ตำรวจสืบสวนจังหวัดนนทบุรีแล้วก็สืบสวนภูธรรัตนาธิเบศรนะคะแบ่งหน้าที่กันทำเร่งติดตามตัวคนร้ายซึ่งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางพบว่าคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดงทะเบียนตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองนะคะแล้วก็รู้แล้วด้วยว่าผู้ครอบครองเป็นใครมาจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีมาตามถนนติวานนท์เลี้ยวขวาผ่านแยกแครายเข้าถนนรัตนาธิเบศรผ่านหน้าสภ.รัตนาธิเบศรก่อนที่จะไปก่อเหตุจี้ชิงทองหลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บคนร้ายได้หลบหนีไปตามถนนรัตนาธิเบศรขาออกมุ่งหน้าสะพานพระนั่งเกล้าเข้าสู่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีคาดว่าคนร้ายใช้เส้นทางนี้แหละค่ะเพื่อหลบหนีการติดตามจับกุมตัวของตำรวจเพื่อย้อนกลับไปที่พักย่านปากเกร็ดแต่ว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจไปที่พักแล้วนะคะไม่เจอตัวคนร้ายแล้วก็มีการไปตรวจสอบทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายใช้หลบหนีล่าสุดทราบชื่อแล้วผู้ครอบครองเป็นเจ้าของร้านติดตั้งเต็นท์ผ้าใบย่านรัตนาธิเบศรแต่ว่าปัจจุบัน กิจการได้ถูกปิดไปแล้วแล้วก็เนื่องจากว่าเจ้าของร้านเนี่ยไม่มีเงินจ่ายลูกน้องทำให้ลูกน้องเนี่ยต้องยึดรถจักรยานยนต์คันนี้ไปในที่สุดตอนนี้ตำรวจพยายามที่จะติดตามตัวผู้ต้องสงสัยอยู่นะคะ